เดินเข้ามาในโรงงานจะบอกว่าเป็นโรงงานคงไม่ถูกครับเพราะว่าที่นี่เป็นลักษณะเหมือนเป็น ชั้นล่างของตึกแถวนะครับแต่ว่าเป็นโรงงานทำขนมแน่นอนเพราะว่าได้กลิ่นขนมนี่อบอวนมากนะครับ แปลครับที่นี่ทำขนมอะไรบ้างครับ
拢拢手啊，茶色饼，拢拢茶山，大山茶山统统饼，茶山统统饼呢。
ทำทำตลอดปีเลยไหมครับขนม
นี่นะก็นี่แต่หมดจ๋อป่ะ
บ่ เทคนิคตอน大概咧往困，然后就平时路啊，平时平时。
ที่ว่าเยอะนี่ทำวันหนึ่งวันละสักกี่ชิ้นได้ครับขนมไหว้พระจันทร์
三三三三千个的，
สามพันสามพันสามสี่พัน
三三。
โอ้วันละสามพันชิ้นแล้วใช้มีคนทำกี่คนหรือใช้เครื่องมืออะไรไหมครับ
สามสี่พันชิ้น ที่เราเวงขี้ขี่อะไรก็
无无无，
ไม่มีไม่มีใช้มือ
กี่คนครับมีคนงานกี่คน
手工的手工的，
ที่เราทั้งเราคุยนั่ง
手工人，
สี่ห้าคน
สี่ห้าคนสามพันโอ้
ใช้มืออย่างเดียว
手工人。
เหล็กเนี่ย
อันนี้คือ ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ตรงที่นั่งทำกันอยู่นี้จะเป็นเหมือนอุตสาหกรรมในครัวเรือนนั่งทำเองปั้นมือทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างนี่ก็จะดูแบบเเหมือนกับผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วเครื่องชั่งข้างหน้านี่ก็เก่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกครับของการทำขนมไหว้พระจันทร์ที่จีนนี้ต้องแบ่งแป้งมาก้อนแค่นี้เองครับแล้วก็มาชั่งน้ำหนักให้ได้กัน โหที่นี่นะครับก็จะต้องทำด้วยมือครับตอนนี้กำลังนวดแป้งอยู่เอาให้เข้ากันนวดออกมากินได้ป่ะ ใช้ได้ไหมฮะ ใช้ได้ไหม เจอ นี่ วัดวัด นี่ครับอันนี้เป็น แม่พิมพ์ที่ใช้กดขนมไหว้พระจันทร์นะจะทำด้วยพลาสติกแล้วก็มีแท่งมีสปริงอยู่ตรงนี้พอกดปุ๊บลายก็จะมาติดอยู่บนหน้าขนมไหว้พระจันทร์ครับ นี่ครับถ้าเป็นทำขนมไหว้พระจันทร์อันใหญ่นะครับเขาจะใช้แม่พิมพ์แบบโบราณนะครับเป็นแม่พิมพ์ไม้ แล้วก็เคาะอย่างที่เห็นเนี่ยครับเคาะออกมาเสร็จก็จะได้ออกมาเป็นขนมไหว้พระจันทร์อย่างนี้ด้านหน้านี้จะมีลายแล้วบอกว่าข้างในนี้เป็นไส้อะไรอันนี้อ่านว่าเป็นไส้ถั่วเขียว ครับการทำขนมไหว้พระจันทร์ที่เมืองจีนเนี่ยนะครับก็จะต่างจากที่เห็นที่โรงงานที่เมืองไทยอันนั้นจะทำเป็นระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับแบ่งเป็นแผนกต่างๆแบ่งแยกกันไปตามความชำนาญของแต่ละคนนะครับแต่ที่นี่จะนั่งทำคนเดียวนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับตั้งแต่ปั้นเอามาใส่ไส้นะครับแล้วก็เอามากดเป็นลายออกมาแล้วก็จนเสร็จออกมาเป็นขนมครับแล้วก็จะนั่งกันอยู่เนี้ยเรียงกันอยู่ สามสี่ คนครับเรียกว่าทำง่ายๆบ้านๆแต่ว่าอร่อยเหมือนกันครับ